สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนตั้ง limit เวลาของเครื่องชาร์จ SKYRC รุ่น PC 2002 นะครับ เพราะว่า เครื่องชาร์จรุ่นนี้ ตอนที่ออกมาใหม่ๆนะก็คืออย่างเช่นตอน เดือนมีนาเดือนเมษานะครับเขาเขียนซอฟต์แวร์ไว้ ตอนสุดท้าย ตอนที่แบตจะ 99% ถึง 100 เนี่ย มันจะ balance ชาร์จนานมากเลยนะครับ ก็คือเขาเกลี่ยแบต ละเอียดเกินไปนะเลยไม่แจ้งเตือนเต็มสักทีนะครับ วิธี ตั้ง limit เวลาเพื่อที่ว่าสมมติว่า 45 นาทีแล้วให้มันตัดเลยอย่างนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาดูตรงนี้ครับ ด้วยการกด stop นะครับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง จนมันเป็นภาษาจีน 4 ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กดสตาร์ท1ครั้ง นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นว่าตั้งเตือน limit เวลาไว้ที่ 45 นาทีนะครับ จะเปิดหรือจะปิดไอ้ตัวนี้คือเปิดนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ เป็นตัว รูปอย่างนี้จะเป็นคำว่าปิดนะครับ ปิดนี่คือไม่เตือนนะครับ เกิน 45 นาทีก็ชาร์จต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราตั้งเปิดปุ๊บอย่างนี้นะฮะถึง 45 นาทีปุ๊บเต็มไม่เต็มปุ๊บเครื่องมันจะตัดเลยตืดว่าถึงเวลา limit แล้วนะ อย่างนี้ ก็วิธีตั้งค่า ตรงนี้ก็คือ กดสตาร์ทหนึ่งครั้ง เพื่อเลือกเปิดหรือเลือกปิด กดสตาร์ทอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการเลือกนาทีนะครับ เราก็ต้องดูว่าแบตของเราเนี่ยพฤติกรรมการใช้แบตของเรานี่ชาร์จ1ก้อนใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ ถึงมันจะได้ 99 นะครับ ก็สมมุติว่าสัก 45 นาที เพื่อนๆก็ตั้งอย่างนี้เลย Enter นะครับ อันนี้ก็คือตั้งเตือน ตั้งให้มันเตือนหรือว่าตัดการทำงานที่ 45 นาที หลังจากนั้นลองเข้าไปดูที่อื่นดูสิ อันนี้ก็คงเป็นเวอร์ชั่นของ เฟิร์มแวร์ที่อยู่ในเครื่อง ต่อมานี่ก็อะไรก็ไม่รู้นะยังไม่ได้ อันนี้ก็คือเป็นการตั้งเตือนพวกเสียงอะให้มันว่าเสียงปุ่มกดนี่มีติ๊ดๆหรือว่าไม่มีนะครับ บางคนรำคาญ อันนี้ก็จะเป็นการตั้ง ความสมมติว่าเซลล์ถ้าเซลล์1กับเซลล์2มันห่างกันเกิน 150 มิลลิโวลต์มันจะแจ้งเตือนนะครับว่าเซลล์มันไม่ balance กันมากเกินไป ค่าพวกนี้ก็ตั้งได้ ต่อมาก็คือตั้งเตือนความจุนะครับ อันนี้ก็มี มันสามารถช่วยเตือนเรื่องการชาร์จเกินความจุได้นะครับ อย่างนี้เปิดไว้แต่ตั้งความจุไว้ตั้ง 30,000 มิลลิแอมนะครับ สมมติแบตเรา 16,000 นะครับ เราก็ควรจะตั้งไว้ที่ประมาณ 16,000 มิลลิแอมนะครับ ไม่ควรเกิน 16,000 อย่างเช่นนี้เราก็ตั้งอย่างนี้ กด 2 ครั้งแล้วก็เลื่อนลงมาที่ 16,000 มิลลิแอมถึงจะเป็นการตั้งค่าที่ถูกนะครับ ก็เป็นการ กันเหนียวไว้ว่าเราจะไม่ overcharge แบตเตอรี่ของเรา ตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ถ้าเวลามันชาร์จไปเราก็จะนับมิลลิแอมไปด้วย1 2 3ไปเรื่อยๆ ถ้าถึง 16,000 มิลลิแอมเมื่อไหร่แบตยังไม่เต็มให้ตัดการทำงานทันทีนะครับ เป็นการป้องกันการ overcharge เมื่อนับจากความจุ เมื่อนับจากปริมาณกระแสไฟที่อัดเข้าไปในแบตเตอรี่อย่างนี้นะครับ เพียงแค่นี้เองครับเพื่อนก็ออกมา หน้าเดิมแล้วก็ทำการชาร์จปกติได้เลยนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหา สำหรับตัว PC 2200 รุ่นแรก ๆ ที่ออกจากโรงงานนะครับ รุ่นหลังๆมาก็คือเรื่องล็อตเดือนเมษา ล็อตเนี่ยครับเมษาพฤษภาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะแก้ซอฟต์แวร์มาละ เพราะว่าผมลอง test ประมาณ 10 กว่าตัวละ มันสามารถตัดเต็มร้อยได้ ไวกว่ารุ่นเดิมนะครับ รุ่นเดิมนี่บางทีชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงยังไม่เต็มนะครับ 99%อยู่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าเมื่อเช็คปริมาณกระแสไฟที่อัดเข้าไปแล้วก็ มีอยู่แค่แอมป์นะ0แอมป์1แอมป์0แอมป์1แอมป์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่เป็นเจอล็อตแรกก็ให้ดึงออกไปใช้ได้เลยนะครับครับ สวัสดีครับ